ย่อด้วยสวยๆครับย่อสวยๆโอ้โห เยี่ยมเลยครับ เข้าให้ครบฟึบย่อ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 เห็นไหม มันต้องฟึบคมๆหน่อยลูกเอาใหม่เอาใหม่ ย่อเยอะๆอ่ะหลุดไปโค้งนึงครับหลุดไปโค้งนึงสองสามอ่า โค้งโค้งย่อย่อ <laughs> นี่ <laughs> ไม่กล้าเข้าโอเค